สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งเส้นทางเข้าหมู่บ้านผมครับ นี่ก็จะเป็นปากทางเขาครับ ทางนี้ก็สิไป จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม แล้วก็ ทางนี้ก็สิไป อำเภออาจสามารถ แล้วก็อำเภอ พนมไพรยโสครับตรงบนครับ อันนี้ก็สิไปบ้านน้องเบิร์ด นี่ครับจากปากทางนี้ไปประมาณ18 กิโลครับไปฮอดโตจังหวัด ส่วนมาผมนี่ประมาณ2 กิโลครับผมไป พาไปเบิ่ง นี่ก็เวลาประมาณสัก6 โมงครับผม6 โมงตอนนี้ บรรยากาศ จากปากทางมากว่า2 กิโลครับผมไปหอดหมู่บ้าน หน้าก็แห้งคือเก่าครับมีหลังจากเมื่อนั้นฝนตกไปกะ พ่อซุ่มๆเนี่ยครับน้ำพ่อ ยังไม่เต็มสาดีครับ กะขึ้นมาอยู่ ฝนตกอีกจัก3 มื้อนี่สิพอดีอยู่ เอาอย่างนี้แล้วนี่ <laughs> ออกกำลังกาย โอ้เหมือนแรงตกบ่เหมือนแรงนะ หลังเข้ามาประมาณสัก ที่เข้ามาครับผมที่พ่อบ้านหลังแรกเลยครับของหมู่บ้าน สิเป็นเนียนมีแม่นนะครับผม นี่หลังแรกเลยครับ นี่หลังแรกเลย บรรยากาศดีครับผมเย็นเย็น เดี๋ยวพาเบิ่งน้ำอยู่สาไง พอมีอยู่ นี่ครับผมหลังจากที่ฝนตกไปมือเดียวเห็นมั้ น้ำก็เริ่มแล้วเด้ครับน้ำก็เริ่มเต็มสานี่ นิดหน่อยอยู่ พอได้อยู่ครับน้ำ มื้อแรกฝนตกแล้วแม่วะ นอนสบาย เครื่องสาอยู่สาเนี่ย หญ้ากับเขานี่แยกกันบ่ออก หลายไปเบิด ฮอดแล้วครับหมู่บ้านครับผม ก่อนสิฮอดหมู่บ้านนี่ครับสิมีร้านค้า ร้านใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านครับผมร้านนี้ มีของทุกอย่าง ของใส่ของสอยมีหมด โอ้แก่เหล้าขาวกันว่าไม้พอดีครับผม โอ้ ว้าวครับเอาเลยครับผม <laughs> มาพ่อบรรยากาศ บ่าวไทยบ้านครับผมกำลัง นั่ง ถอนกันอยู่
การทำงาน
โอ้
ทำงานกัน ทำมากกัน มันกินน้ำใสว่าไร
ของแท้ครับผม
กินน้ำคุณว่าไร
โอ
โอ้สมปลาครับส้มปลาสมปลา
มีเพิ่น นี่กับแก้มครับผู้บ่าวไทยบ้านโอ
ว่าได้บ้านกัน้จีละ
เราขาวสมปลา
นี่
ทำงานมาเบิดมือเบิดเว้นเนาะก็กินทำนี่
สมปลาย่ายบัว
ของแท้ครับผมนี่ครับร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านครับผมนี่ร้านนี้แหละ
มาตรฐานที่สุดขึ้นได้ตลอด24
โอ้โห
ตื่น
เข้าไปเบิ่งครับผมมีเบิดทุกอย่างครับบ่แม่นสิปุ๋ย
เฮ้ยคุณ
ทุกอย่างเลย
ยันมึงอ่ะแท้ให้เอาพ่อค้าเนี่ย
อยากได้อีหยังก็
ลูกร้อนๆนะ
มีเบิดทุกอย่างเลยครับผม โอ้ เบิ่งของในร้านครับผม อยากได้หยังนี่บ่ผิดหวังครับร้านนี้ครับมีทุกอย่าง ว้าโอ้ มันมีทุกอย่างเลยที่เข้าไปเบิ่งอยากได้หยังก็มีทุกอย่างเลยครับผมร้านนี้มึงเนี่ย เต็มเลยครับผม ของใส่มีทุกอย่างครับผมเต็มเลยครับ โอ้ มอแมนสิปุ๋ย ผู้ใดอยากได้ปุ๋ยครับผมมีเบิดอยู่นี่
ก็บ้านเอา
แป๊บเปิบมีเบิด
เที่ยวไปอยู่นู่นว่ามันอยู่ต้น นั่นว่าแต่หมู่บ้าน ว่าของกินที่ดีนะป้า
แต่ว่าอย่างคือลุงพ่นเลยเหรอ
ว่าหอยกินนี่แก้วตัวนี้
เนี่ยผม ไปเข้าไปในว่างนะครับนี่ครับประมาณสัก นิดเดียว นี่ครับร้านนี้ครับผม ชัยรุ่งเรืองการค้าครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้แหละครับ นี่ครับหมู่บ้านผมครับ บรรยากาศตอนแรกๆครับผม โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับผม สวัสดีครับ